พริกที่จะเริ่มแต่งสาวได้ก็คือมันประมาณอายุสักเดือนหนึ่ง ที่ว่ามันจะออกง่ามแล้วก็จะมีดอกเนี่ยครับผมถ้า พริกพริกมันก็จะแกนเนี่ยครับผม แต่ต้องให้มีง่ามสองง่ามถึงจะแต่งสาวได้ การแต่งสาวก็คือเราเอาออกหมดทุกอย่างเนี่ยอย่างพวกง่ามอย่างเงี้ยครับผมเราไม่ต้องไปเสียดายมันครับ วิธีวิธี ทำสาวพริกอย่างตัวนี้แล้วก็ บิดไปข้างหน้า บิดไปข้างหลังเนี่ยครับผม เดี๋ยวมันก็จะหลุดของมันเองครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะหลุดของมันเองบิดไปซ้ายขวาเนี่ยครับมันจะหล่นไม่ต้องไปเสียดายนะครับ นะครับ บางอันก็เหนียวหน่อยก็ใช้เล็บจิกช่วยหน่อย เอาใบออกมาให้หมด นะครับค่อยๆออกแต่งสาวไป การแต่งสาว <coughs> จะทำให้พริกแบบ ต้นแข็งแรง โตไวขึ้น โรคแมลงก็จะไม่เยอะครับ แต่ถ้าเราไม่แต่งเลยเงี้ย พวกตามใบพวกเนี้ย แมลงจะเยอะ นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ เด็ดทิ้งไปเลยครับเนี่ยครับ ใบเด็ดไปเด็ดเด็ดไปเลยครับ ผมเด็ดเด็ดไปเลยครับ เด็ดไป นะครับผม เด็ดไปจนไปถึง <coughs> นะครับผม อ่า ง่ามบนตัวนี้ ครับผม แล้วคราวนี้ แค่นี้ก็เสร็จแต่ สำคัญที่ดอกครับผม เด็ดออกให้หมดเลยครับเนี่ยนะพวกพวกพวกดอกพวกนี้ครับผม อ่าไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ เด็ดออกไปเลยครับเนี่ยเด็ด เด็ดเด็ด เด็ดออกให้หมด เพราะว่ามันเราทำสาวใหม่มันจะได้แบบ โต โตได้ไวมาก เนี่ยครับผม ไม่ต้องไปเสียดายเด็ดเด็ดออกทุกดอกเลยนะครับผม นะครับใบก็หลุดนะครับ ให้มันเหลืออยู่แค่นะครับ นี่คือพริกทำสาวเดือนหนึ่งคราวนี้เราก็ใส่บำรุงเงา